เมื่อทีมงานคนรักถิ่นเข้าสู่พื้นที่ตำบลบางระกำจังหวัดนครปฐม สัมผัสแรกที่เรารู้สึกได้คือความรักความสามัคคีร่วมแรงร่วมใจพัฒนาท้องถิ่นของคนในชุมชน ส่งผลให้วันนี้ตำบลบางระกำก้าวสู่ความเป็นชุมชนเข้มแข็งอีกแห่งหนึ่งของเมืองไทย ที่สำคัญเรายังได้พบกับบุคคลที่น่ายกย่องของตำบลบางระกำอีกด้วย หากถามชาวบ้านว่าใครคือคนดีที่สุดในตำบล ทุกคนก็จะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่า ลุงสมเกียรติสุนทรอำไพ
ความดีต้องพี่สมเกียรติสุนทรอำไพเลย
ช่วยเหลือชุมชนโดยไม่คิดค่าตอบแทนทั้งสิ้น
ไม่ได้เป็นตั้งแต่ตอนนี้ก็เป็นตั้งแต่มาตอนรุ่นพ่อ
แกเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ
แล้วเขาก็เป็นแบบคนดีช่วย แนะนำให้นักเรียนไปทางที่ดีอย่างเงี้ยครับ
แกเป็นอะไรเขาเป็นผู้นำด้านปุ๋ยชีวภาพอย่างเด็กเรียนเนี่ยเขาก็จะไปสอนให้ตามโรงเรียน สอนฟรีครับ
เป็นคนที่ ขยันขันแข็งต่อการงานที่สุดในโลก
ก็อยากจะให้หลายๆคนเป็นกับเหมือนลุงสมเกียรติ
ด้วยความตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะช่วยเหลือเพื่อนบ้านทุกคนโดยไม่คิดถึงผลตอบแทนใดๆ จากวันวานจวบจนวันนี้ชาวบ้านต่างมอบความรักและความศรัทธาให้กับลุงเกียรติโดยไม่มีเงื่อนไขใดๆ
ตอนนี้ไอ้ของพวกนี้นะ มันบอกว่า มันรกอยู่ในแม่น้ำลำคลองเราอะนะเราอยู่ในฐานะของ เครือข่ายของชมรมรักแม่น้ำท่าจีนก็เอามาทำประโยชน์นะด้วยการนำมาทำน้ำหมักชีวภาพได้นะแล้วก็เอามาทำปุ๋ยหมักได้
ถ้าเราอยากเห็นอะไรดีๆเกิดขึ้นในสังคมหรือกับตัวเองหรือกับครอบครัวก็ตามเนี่ยให้เริ่มที่เราก่อน ว่าเราไปพบใครก็ตามแต่เรายกมือไหว้ เราได้ไหว้ตอบแล้วนั่นคือคุณงามความดีที่ตอบสนองเรามาเพราะฉะนั้น การทำความดีเนี่ยทำไม่ยากแต่เราต้องรู้จักนะรู้จักการเสียสละรู้จักการให้ ในตรงนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องของ ที่เขาเรียกว่าจิตสาธารณะนั้นที่มันเกิดขึ้นกับตัวเองมาการทำดีไม่ได้ทำยากแต่การทำดีเนี่ย เราต้องใช้ความอดทนแล้วต้องตอบสังคมได้ว่าเราทำไปเพื่ออะไร
ไม่ว่างานบุญงานกุศล หลากหลายเรื่องทุกข์ร้อนใดๆแม้แต่ความรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ที่ลุงสมเกียรตินำมาถ่ายทอดให้คนในตำบลโดยหวังให้ทุกคนยืนหยัดด้วยลำแข้งและใช้ความรู้ความสามารถไปต่อยอดสร้างพลังสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ทำให้วันนี้ลุงสมเกียรติได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ปิดทองหลังพระของตำบลบางระกำจังหวัดนครปฐม